สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน พับจี พี ซี เราจะมาแนะนำรถใหม่กัน และรถคันนั้นก็คือทันทันแทนรถกระป๋อ <laughs> ใครใช้คันนี้แล้วต้องรักต้องหลง ต้องหวงต้องพามันไปทุกที่ นอกจากความเร็วที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว มันยังนั่งได้ สี่ คน และนอกจากนั้นเห็นไหม เห็นไหมสีเขียวๆเนี่ย มันคือของสัมภาระที่เราสามารถยัดใส่ในรถคันนี้ได้ เราเอามันไปทุกที่ทุกเวลา มีเยอะแค่ไหน ก็ใส่มันเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน และตอนนี้เราก็เจอรถกระป๋อของเราแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆเราจะไปขอดูมุมวิวนี้ก่อนแล้วกันนะ เราดูรอบๆคันกันดีกว่า มันเป็นลักษณะท่าทางอย่างนี้ ไม่ มันเหมือนรถสองแถวแถวบ้านยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ข้างในก็ไม่มีอะไร ว่างอยู่ ข้างในตรงนี้ก็ไม่มี เพราะเรายังไม่ได้เข้าไป <laughs> เข้าไปก่อน เอาขับรถไปตรงนู้นดีกว่า เมื่อกี้ไปฆ่าคนมาตั้งหลายคน เอาไปวาง เอ้ยไม่ใช่ เราเอาไปจอดไว้ แล้วก็เอาของมาใส่ดู เดี๋ยวลองเอาของในกระเป๋าใส่ดูก่อนแล้วกัน กดเข้ากระเป๋าดู แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเป็นที่ใส่ของ เดี๋ยวเราเอาของที่เรามีใส่เข้าไปก่อน โอ้ ใส่ได้เว้ยเฮ้ย มัน มันมีความจุให้ด้วยอ่ะ เออ แล้วเดี๋ยวเราจะหาอะไรมาใส่ดีวะ อืม เอามาใช้ก่อน เดี๋ยวกูโดนยิงตาย <laughs> เดี๋ยวไปหาของมาใส่ อ่ะ เอา เดี๋ยวเอาฝาไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย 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 เดี๋ยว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 ใครยิงกูวะ เอ้ย เดี๋ยว ไอ้พวกนี้นี่ จะรีวิวรถ แหม่ มียิงอยู่ได้ มาละ มาละ ไอ้เอาไปกินซะไอ้บอท <laughs> โอ้ ของเพียบเลย เดี๋ยวเอาไปใส่รถดีกว่า <laughs> เข้าไปเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเฮ้ย ใครยิงมาอีกแก ไอ้พวกนี้นี่ ไม่รู้เรื่องเลย กำลังรีวิวรถ ไอ้นี่ ใครยิงวะ เฮ้ย เห็นแล้ว เอ้ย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 ผมวิ่งอย่างกับคนเลยเว้ย เอ้ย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  โอ้ มาสบายแล้ว มันเป็นบอท <laughs> ถ้ามันยิงอย่างนี้มันคงเป็นบอทแน่นอนยิงกากๆอย่างนี้ มีของให้เก็บอีกแล้ว ไหนมีอะไรมา เอามาให้ซะดีๆ เดี๋ยวจะไปใส่รถ <laughs> โอ้ย ของเต็มเลย โอ้หมวก ไปเอาไปใส่รถก่อน ใส่เนี่ย เอ้ย เอาอะไรใส่ เอา เอาหมวกลองใส่ดูดิ เฮ้ย ได้ด้วย กระเป๋าล่ะ อันนี้ล่ะ ใส่ได้ไหม มันไม่ไม่ได้วะ มันต้องใส่ได้ดิ เอาอะไรใส่อีกวะ โอ้ เออดีว่ะ <laughs> เอาไว้สำรอง ไหนลองเอา เอาชุดเกราะนี้ เอ้ย ใส่กระเป๋าไม่ได้ลืมไป อ่า ชุดเกราะได้ เอาอะไรอีกดี เอาไปเก็บไว้ในรถ เอาชุดเกราะมา เมื่อกี้ใส่รถไปแล้วไว้สำรอง <laughs> นี่อีกกล่องหนึ่ง กล่องนี้มีอะไร เอ้ยอย่าเพิ่งยิง จะรีวิวรถไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยวเอาของมาเก็บก่อนของมันเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ ไม่ต้องขึ้นรถก็ได้ อ้าว ไม่ต้องขึ้นรถก็ได้แล้วเนี่ย ยืนข้างๆก็ได้อ่ะแต่กดข้างหน้านี่มันไม่ได้นี่หว่า ข้างๆนี่ก็ไม่ได้ อันนี้มันขึ้นรถ เดี๋ยวขยับรถก่อน เฮ้ยไอ้พวกนี้ยิงอยู่ได้ แค่เดินมาที่รถข้างๆเราก็สามารถ หยิบของจากรถได้เลย โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ใช้ได้ใช้ได้ เออ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ ถ้าส่วนหัวนี่คือถ้ากดกระเป๋ามันจะไม่ได้ของนะครับ แต่ถ้าเป็นท้ายรถ รอบๆรถท้ายรถเลย เราจะเอาของแล้วกดกระเป๋าแล้วมันก็จะขึ้นมา นี่มันจะมีของมาให้ใส่ นี่เก็บปืนได้ด้วย โอ้เจ๋งอ่ะ โอ้ เก็บปืนได้ด้วย งี้ขนปืนไปขายดีมั้ย <laughs> โอ้ใส่ระเบิด เออมันเก็บได้ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย เอ้ยเอาปืนมาเมื่อกี้เอาปืนไปเก็บแล้วขนไป อย่างนี้ถ้าแบบเล่นเป็นทีมนี่ เอาไปขนไปฝากเพื่อนได้เลยเนี่ย ถ้าใครเป็นสายฟาร์มนี่คงชอบอ่ะ <laughs> เก็บใส่รถแล้วก็เฮ้ยเพื่อนของเต็มรถเลยมาเอาที่นี่ลุยกันอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวของจะหมด <laughs> ทุกคนผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเวลาเราเอาปืนใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ปืนที่เรา ใส่อุปกรณ์ไว้ครบแล้วอ่ะ มันเอากลับมามันก็ใส่ให้ครบเลย แม่มันดีจริงๆเลยฮะ เวลาเอาไปเก็บอืมน่ะมันก็เข้าเก็บให้ พอเราจะเอามาใช้งาน มันก็มีครบไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่ม แค่เติมกระสุนแล้วก็ยิงต่อได้เลย <laughs> และมันคาใจอยู่เรื่องหนึ่ง ว่ารถมันระเบิดแล้วมันจะของมันจะหายไปหรือเปล่าวะ เรามาลองดูระเบิดกันดีกว่า ดูซิว่าของน่ะของอยู่ในรถมันจะหายไปไหม โอ้มอ้าว รถมันอึดจังวะ ยิงซ้ำแม่งเลย นี่ให้ดูก่อนว่ามีของอยู่นะ โอเค ของอยู่ในรถนะ ยิงระเบิดซะ โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ยรถตั้งเลย <laughs> เออเออเออเอาของของไม่มีแล้ว เอ้ยของไม่มีแล้ว เห็นไหม ไม่มีของหยิบของไม่ได้ด้วย เพราะอย่างนั้นอะรถระเบิดก็ซวยเลยครับ <laughs> เอาเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ เอ้า ยากูล่ะ <laughs> ยา <laughs> ยากูพังไปหมดแล้ว โอเวรกรรม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชื่นชอบก็กดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยทุย <laughs> ใครชื่นชอบก็กด subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Say la, love me, la, love me.